สวัสดีครับทุกท่านครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ผมมานี่ขอนำเสนอนะครับ รีวิว ผมจะมาทำแกงส้มครับผม มาอยู่ในช่องของผมแขกเมืองกอกอีกแล้วนะครับ วันนี้ทำน้ำแกงส้ม เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรามีเครื่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกท่าน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ผมจะมีรีวิวอีกน้ำแกงส้มนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับผม เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดนะครับ ทำตามที่ผมทำนี่ก็อร่อยแน่นอน ไม่ผิดหวังนะครับ แต่ผมทำนี่เป็นหม้อใหญ่นะครับ ไม่ใช่หม้อน้อยครับผม แต่ทำหม้อน้อยเราค่อยปรับทีหลังก็ได้ โอเคนะครับ เราขอแค่รู้เครื่องปรุงเครื่องใส่ให้มันครบทุกอย่าง ก่อนเราจะมาพร้อม ก่อนเราจะมารีวิวเนี่ย ผมเตรียมของเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับผม พร้อมใส่หม้อแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ปลากะพงหนึ่งตัวครับผม เอาเนื้อล้วนๆ ไม่ต้องใส่ก้างนะครับ น้ำแกงส้ม 1 โลนะครับ แล้วก็พริกผ้าเหลือง 1 โลนะครับ อ๋อ ครึ่งโลครับผม พริกผ้าเหลืองครึ่งโล ในน้ำมะขามนะครับ 1 โลครับผม ในกระชายโหก็ 1 โลนะครับ น้ำตาลปี๊บโลครึ่งครับผม นี่กะปิ กะปินะครับ นี่เกลือนะครับ ครับผม นี่ชูรสนะครับ นี่น้ำปลาครับผม อันนี้น้ำตาลทรายนะครับ เครื่องพร้อมทุกอย่างแล้วครับผม นี่อยู่ข้างๆ นี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่รูเลยนะครับ โอเคครับผม อันนี้เป็นหอมแดงนะครับ หอมแดงต้มแล้วก็ขือไว้ประมาณ เอาแค่มันสุกนะครับ แล้วก็ต้มใส่เป็นน้ำอย่างนี้ แครอทนิดนึงครับผม อันนี้น้ำแกงส้มนะครับ 1 โลนะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม โอเค
พริกแกงส้ม
พริกแกงส้มนะครับ นี่พริกผ้าเหลืองนะครับ ครึ่งโลครับผม กับพริกผ้าแดงสักสองสามลูกก็พอนะครับ แค่เอาสีงามๆ ก็พอครับผม โอเค ถ้าอย่างนี้เสร็จนะครับ โอเค ในกระชายครับผม กระชายโหนะครับ ครับผม อันนี้น้ำตาลปี๊บนะครับ โอเคครับผม อุ้ย แก่นวะ
น้ำตาลปี๊บกี่โล
น้ำตาลปี๊บ 2 โลครับ น้ำตาลปี๊บ 2 โลครับผม นะครับ ครับผม อันนี้กะปินะครับ โอเคครับผม
โอ้ มีแกงอะไรกันแน่วะ
อันนี้เกลือนะครับ สองถุงเล็กนะครับ ใส่ลงไปนะครับ อันนี้น้ำตาลทรายประมาณ 20 นะครับ
20 อะไร 20 อะไร
20
กรัม
20 กรัมอะ อ๋อ โอเคนะครับ นี่น้ำปลานะครับ ใส่ไปหน่อยนิดนึงครับผม
มีแค่ 10 กรัมเองนะ
ครับผม อันนี้ชูรสนะครับ 2 ช้อน 2 ช้อนสั้นนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะครับ ปั่นอันนี้ละเอียดแล้วก็ตั้งให้มันสุกทุกอย่างก่อนนะครับผม น้ำตาลปี๊บก็ใส่ไปแล้วครับ เหลือแค่น้ำมะขามนะครับ อยู่ 1 โลครับผม เดี๋ยวอันนี้สุกพร้อม เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ปลากะพงหนึ่งตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ผมเอาเนื้อล้วนๆ ครับผม ผมไม่ได้เอาก้างนะครับ เทลงใส่เลยครับผม โอเค อย่างนี้คนๆ แล้วก็ปั่นละเอียดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงที่เราปั่นละเอียดกันนะครับ ปั่นละเอียดมากเลยครับพี่ ไม่ละเอียดมาก เดี๋ยวมันไม่เข้มข้นนะครับ นี่นะครับ สีนะครับ แล้วถ้าปั่นเสร็จแล้วก็มาใส่หม้อใหญ่นี่นะครับ หม้อใหญ่ๆ ตรงนี้นะครับผม แล้วตั้งไว้ ขึงไว้ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับผม อย่างนี้นะครับ ถ้าถูกใจแม่นใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดเน็กซับสไครบ์ กดกริ่งด้วยนะครับผม นี่นะครับ ผมคนให้ดูนะครับ แล้วปั่นละเอียดครับผม นี่นะครับ ครั้งนี้ผมมาปั่นครับผม ปั่นให้ละเอียดมากเลยครับผม สวัสดีทุกท่านครับ คนเก่าคนใหม่นะครับ ที่มาสู่ชมคลิปผมนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับผม นี่ตักเอาหม้อนี้ไปปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็มาใส่หม้อนี้ละเอียดนะครับผม นี่นะครับ ตักเอาหม้อนี้ไปปั่นละเอียดนะครับ ปั่นละเอียดแล้วก็มาใส่หม้อนี้นะครับผม โอเค ขอบคุณมากทุกท่านครับ มาชมคลิปผมแล้วก็น่าจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆ นะครับผม ถ้าดูไปแล้วมันน่าจะมีประโยชน์ น่าจะใช้งานได้ก็เอาไปทำกินที่อื่นได้นะครับ เอาสูตรผมได้ไปตั้งหลัก เอาตั้งร้านอยู่ก็ได้นะครับ เมนูเยอะแยะนะครับ ผมยังไม่ได้มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่น้องทุกท่านเข้าไปชมเลยนะครับ มีอีกเยอะแยะนะครับ ผมเลยไม่มาแจกสูตรนะครับ